กินยาคุมแล้วประจำเดือนไม่มาจะท้องไหม สาเหตุที่ทำให้ประจำเดือนขาดในช่วงที่กินยาคุมนะคะ อาจมีสาเหตุดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ผลข้างเคียงจากยาคุม ยาคุมบางยี่ห้อนะคะ อาจทำให้ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะคนที่มีประวัติประจำเดือนมาน้อย ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมออยู่แล้ว สอง เกิดจากระดับฮอร์โมนในยาเม็ดคุมกำเนิด ยาคุมที่มีระดับฮอร์โมน อี อี หรือ เอทินิลเอสตราไดออล ในปริมาณที่ค่อนข้างต่ำ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ไมโครกรัม มักจะส่งผลทำให้มีอาการเลือดออกกระปิดกระปอย หรือประจำเดือนขาดหายไปได้ สาม การปรับฮอร์โมนของร่างกาย มักเกิดกับคนที่เพิ่งกินยาคุมใหม่ๆ เนื่องจากร่างกายของผู้หญิงบางคนอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับฮอร์โมนในยาคุมสี่ เกิดจากการกินยาคุมฉุกเฉิน สาวๆบางคนอาจลืมกินยาเม็ดคุมกำเนิด แล้วก็ใช้วิธีกินยาคุมฉุกเฉินแทนในวันที่ลืมกินยาเม็ดคุมกำเนิด ซึ่งก็สามารถทำได้ไม่ได้เกิดอันตรายอะไร แต่ยาคุมฉุกเฉินอาจส่งผลทำให้ประจำเดือนมาไม่ตรงรอบ เกิดการคลาดเคลื่อนได้ ห้า หยุดกินยาคุมระหว่างแผง อาจจะเจอกับปัญหาเลือดออกกระปิดกระปอย หรือประจำเดือนคลาดเคลื่อนได้เนื่องจากร่างกายขาดฮอร์โมนจากยาคุมกระทันหัน หก เกิดจากการเปลี่ยนชนิดของยาคุม เช่น จากการกินยาคุมไปเป็นแผ่นแปะคุมกำเนิด หรือวิธีคุมกำเนิดชนิดอื่นๆ ก็อาจจะส่งผลทำให้ประจำเดือนคลาดเคลื่อนได้ เจ็ด อยู่ในช่วงวัยหมดประจำเดือนหรือก่อนหมดประจำเดือน สำหรับสาวๆนะคะ ที่อายุเข้าวัยใกล้หมดประจำเดือนแล้วกำลังกินยาเม็ดคุมกำเนิดอยู่ ก็อาจจะพบว่ามีภาวะประจำเดือนขาดได้ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนแล้ว เจ็ดความเครียดและผลข้างเคียงจากโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับต่อมใต้สมอง ไทรอยด์ หรือรังไข่ และ เจ็ด ในระหว่างที่กินยาเม็ดคุมกำเนิด คุณใช้ยาอื่นๆที่อาจจะส่งผลต้านฤทธิ์ของยาคุม เช่น ยาลดความดันโลหิต ยากันชัก ยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะเป็นต้น